สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป ตอนนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ จึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่นะคะ และบางพื้นที่ก็มีฝนลดค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางนะคะ โดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนี่ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ YR ค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆการติดตามและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ก็กดได้ตามนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของนุ้ยก็แชร์ได้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกตอนเที่ยงถึง 4 โมงเย็น มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนเที่ยงถึง 4 โมงเย็น 7.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ มีฝนถึงวันที่ 7 มิถุนาเลยค่ะ ที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกตอน 11 โมงและตอนบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝน 11 โมง 0.2 มิลลิเมตร บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ 4.8 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน 10 โมงถึง 6 โมงเย็น ฝนเล็กน้อยนะคะ มีฝนถึงวันที่ 2 มิถุนาและ 5-6 มิถุนาค่ะ ที่อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่าย 3 มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงบ่าย 3 5.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 10 โมงและตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 3 ค่ะ มีฝนถึงวันที่ 3 มิถุนาและ 5-7 มิถุนานะคะ ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอน 11 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ มีลมอ่อน ปริมาณฝนตอน 11 โมง 0.4 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็นนะคะ 8.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 11 โมง และตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ มีฝนถึงวันที่ 5 มิถุนา ที่อำเภอยะหา จังหวัดยะลา มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็น มีลมพัดเบาๆนะคะ ปริมาณฝนถึง 5 โมงเย็นเนี่ย 12.6 มิลลิเมตรเลยค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอนตี 5 และตอนบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น มีฝนถึงวันที่ 3 และ 5-6 มิถุนาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วนะคะ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงา มีฝนตกตอน 8 โมงถึง 9 โมง และตอน 11 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ตอนเที่ยงคืนก็มีฝนตกถึงตี 3 นะคะ มีลมอ่อน ปริมาณฝนถึง 9 โมงและ 11 โมงเนี่ย 3.2 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 9.6 มิลลิเมตรเลยค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอนเที่ยงถึงบ่าย 3 มีฝนถึงวันที่ 7 มิถุนาเลยนะคะ ที่อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง มีฝนตกตอนเที่ยงถึง 4 โมงเย็น และก็ตอน 1 ทุ่มกะ 5 ทุ่มนะคะ มีลมโชย ปริมาณฝนถึง 4 โมงเย็น 4.2 มิลลิเมตร ตอน 1 ทุ่มและ 5 ทุ่ม 0.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอนเที่ยงถึงบ่าย 3 มีฝนถึงวันที่ 7 มิถุนาเลยนะคะ ที่อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ มีฝนตกตอน 10 โมงถึงบ่าย 3 ตอนเที่ยงคืนก็มีฝนตกถึงตี 1ค่ะ มีลมโชย ปริมาณฝนถึง 11 โมง 0.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 3 4.3 มิลลิเมตรค่ะ มีฝนตกตอน 9 โมงถึงบ่าย 3 มีฝนวันที่ 1 ถึง 7 มิถุนาค่ะ จบพยากรณ์อากาศภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย